ฮึม ผีเสื้อตัวนี้อีกแล้ว มันอยากจะให้เราตามไปงั้นเหรอ ช้าก่อน รอฉันด้วย แกจะพาฉันไปไหน นั่นมัน ห้องผู้ป่วยที่แม่เข้าไปเมื่อเช้านี่ ฉันเอง แอนดี้ไว้ เธอตามหาฉันมาตลอดไม่ใช่เหรอ ใครบอกว่าหนูไม่มีพ่อกันละจ๊ะ นี่ไงล่ะ พ่อของหนู แอนดี้ไว้ คุณพ่อ หรือว่า พ่อของฉันยังไม่ตาย ดูเหมือนว่าผมจะไม่ได้จำผิดสินะ คุณแจ็ค ทำไม ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ ถ้าอย่างนั้น ก็อย่ามาโทษผมที่ไร้ปราณีแล้วกัน อึก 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 อย่านะ เธอไม่สามารถฆ่าฉันได้ เพราะว่าแมนดี้ไว้ แมนดี้ คุณแจ็คคะ คุณจะทำอะไร แมนดี้ ฟังฉันอธิบายก่อน เฮ้ หลีกไปนะ ฆาตกร พ่อคะ พ่อเป็นอะไรไหม พ่อคะ แมนดี้ ฉันไม่ได้จะฆ่าเขา ถ้างั้น คุณทำอะไร ฉันเห็นอยู่กับตาว่าคุณบีบคอพ่อฉัน คุณยังจะมาแก้ตัวอีก ฉัน แมนดี้ เธอต้องเชื่อฉันนะ เพราะฉันคิดถึงเธอ ฉันก็ไม่อยากฆ่าเขาแล้ว แต่ว่า ห้องผู้ป่วย สี่ศูนย์สามห้า ได้กดปุ่มฉุกเฉิน โปรดรอสักครู่ หมอและพยาบาลกำลังไปที่นั่น ฉันเรียกหมอมาที่นี่แล้ว คุณยังจะอยู่ตรงนี้อีกทำไม จะรอให้ฉันแจ้งตำรวจหรือไง ออกไปเดี๋ยวนี้นะ ผีเสื้อ ทำไมแมนดี้ถึงมาที่นี่ได้ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน คงจะเป็นฝีมือของใครบางคน ฉันจะไปตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือว่าตั้งแต่แรกที่เขาเข้าหาเรา มันมีแต่เรื่องโกหก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ นี่มันอะไรกัน แจ็ควิลสัน นี่มันเรื่องอะไรกัน โชคดีที่หมอบอกว่าพ่อไม่เป็นอะไรมาก แต่ว่าทำไมคุณแจ็คถึงลงมือกับคุณพ่อ แล้วรูปในสร้อยคอนาฬิกานั่น มันอะไรกัน แมนดี้ เธอฟังที่ฉันพูดก่อน เรื่องนี้ต้องมีเบื้องหลังบางอย่างแน่ ฉันก็อยากจะเชื่อคุณ แต่ว่าฉันเห็นกับตาว่าคุณจะฆ่าพ่อของฉัน ตกใจ เธอใจเย็นๆก่อนแมนดี้ ตอนนี้ฉันไม่สามารถบอกอะไรกับเธอไปมากกว่านี้ ตอนนี้เธออยู่ในอันตราย ฉันไม่สามารถ เขาไม่ยอมบอกความจริงกับเราเช่นเคย หยุดพูดเถอะค่ะ ฉันไม่ต้องการความห่วงใยจากฆาตกร ต่อไปคุณไม่ต้องมาสนใจเรื่องของฉันอีก แมนดี้ ทำไมเธอถึงพูดแบบนี้ อุ๊บ พอได้แล้ว ถอยหลัง แมนดี้ เธอ คุณแจ็คคะ ฉันเชื่อในสิ่งที่ฉันเห็น ถ้าหากคุณอธิบายมันไม่ได้ ฉันก็คิดว่า ฉันไม่จำเป็นที่จะต้องเชื่อใจคุณอีกต่อไป อย่าทำแบบนี้กับฉันอีกเลย จากไป เตรียมพร้อม เหยื่อกำลังมาแล้ว ฮึม แมนดี้ ฉันรอเวลานี้มานานแล้ว ทำไมเราถึงต้องมาเห็นอะไรแบบนี้ด้วย จะไปไหนเหรอน้องสาว พะพวกนายเป็นใคร ช่วยด้วย เรียกให้คนมาช่วยก็ไม่มีประโยชน์ ไม่มีใครมาช่วยเธอได้หรอก อย่าได้คิดจะขัดขืน เพราะพวกเราไม่คิดสงสารเธอหรอกนะ เวียนหัวจัง แมนดี้ เป็นยังไงบ้าง แนนซี่ คราวก่อนที่ฉันขอให้เธอช่วย เธอก็ปฏิเสธอย่างไม่ใยดี ไม่รู้ว่าเธอได้คิดไว้หรือเปล่า ว่าจะมีวันนี้ นี่เธอถึงกลับลักพาตัวฉันมา คิดจะทำอะไรกันแน่ ฉันขอเตือนเลยนะ อย่าได้คิดจะทำผิดอีกเลย ฮึม ถ้าจะทำผิด ก็คงเป็นการปล่อยเธอนะสิ อยู่นิ่งๆ ไม่งั้นอีกเดี๋ยว คนที่ต้องเจ็บตัวก็คือเธอ ฮ่าฮ่าฮ่า แนนซี่ เธอจะเอาเลือดของฉันไปทำอะไร ฮึม ไม่นึกเลยว่าหน้าที่ที่คนคนนั้นมอบให้ จะทำสำเร็จได้อย่างง่ายดายขนาดนี้ ตอนแรกคิดว่ามีแจ็ควิลสันอยู่ และจะลงมือได้ลำบาก แต่สุดท้ายแล้ว เธอก็ติดกับซะเอง แมนดี้ ตอนนี้ถึงเวลาคิดบัญชีของพวกเราแล้ว คนคนนั้น ใครเป็นคนบงการแนนซี่กันแน่ และทำไมถึงต้องเล่นงานเราด้วย ฉีด ทำไมถึงไม่พูดอะไรเลยล่ะ กลัวขนาดนั้นเลย ตอนที่แจ็ควิลสันอยู่ด้วย ปากดีออกจะตายไม่ใช่หรือไง แนนซี่ อย่าได้ทำผิดอีกเลย พี่ ทำผิดอีก ความผิดที่ใหญ่ที่สุดของฉันก็คือ ไม่ได้ฆ่าเธอตั้งแต่ต้นไงล่ะ ปล่อยให้เธอได้มีโอกาสเหยียบฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า นอกจากจะแย่งทุกอย่างไปแล้ว เธอก็ยังเริ่มมีความสัมพันธ์กับแจ็ควิลสัน พวกเธอทำให้ฉันต้องใช้ชีวิตอย่างน่าสังเวช ฉันอยากให้เธอชดเชยมันด้วยการตายของเธอ ที่เธอต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ ทั้งหมดก็เพราะตัวเธอเอง ไม่ใช่เพราะฉันเลย ส่วนคุณแจ็ควิลสันยิ่งแล้วไปใหญ่ หุบปากอ้า คุณวิลสัน แกคิดว่าเขาจะรักแกจริงงั้นสิ เยผู้หญิงน่าสมเพช แกมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉัน ฉันจะทำให้เธอได้ไปลงนรกเอง ไปตายซะ ใครกัน มีคนมาช่วยเราแล้ว ไม่รู้จักผิดเอาซะเลย อย่า อย่าฆ่าฉันนะ อ้า แจ็ควิลสัน ชะ ฉันรู้ว่าคุณเป็นแวมไพร์ ฉันถูกคนของคุณบงการอยู่ บอกมา ใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ พระ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อเอมมี่วิลสัน เอมมี่วิลสัน เธอใช้ให้ฉันเอาเลือดของแมนดี้ฉีดเข้าไปในคริสตัลอันนี้ ฉันบอกคุณไปหมดแล้ว ค่ะ คุณปล่อยฉันไปเถอะ นี่มันคริสตัลศักดิ์สิทธิ์หรือว่า หายไป ได้มันแล้ว แจ็ควิลสันไม่เจอกันนานเลยนะ เอมี่ นี่เธอทรยศพวกเรา ทรยศ ฉันก็แค่ทำในสิ่งที่ฉันคิดว่ามันถูกต้อง บ้าจริง อ้า กัน ร่วงลง ฉันขอรับเลือกของแมนดี้ ไปก่อนละ เดี๋ยวก่อน อย่าทิ้งฉันไว้ แวบ แย่แล้ว จะปล่อยให้เลือดของแมนดี้ ตกอยู่ในกำมือของพวกมันไม่ได้ ปวดหัวจัง ลืมตา ที่นี่คือ แมนดี้ ดีจังเลยที่เธอฟื้นแล้ว ลุกนั่ง ฮือฮือ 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 ฉันเป็นห่วงเธอแทบแย่ ทำไมเธอถึงบาดเจ็บแบบนี้ล่ะ เฮ้ อย่าเขย่าฉันสิ ฉันเวียนหัว ผลักออก ว่าแต่ แย่จือเฉิน นายเป็นคนช่วยฉันไว้เหรอ เออ เรื่องนั้น ข้อความจากแจ็ควิลสัน อืม แจ็ควิลสันส่งข้อความหาเรา แปลกจริงๆ แจ็ควิลสัน แมนดี้กำลังตกอยู่ในอันตราย ตอนนี้ฉันไม่สามารถไปได้ นายไปตาม location นี้แล้วช่วยเธอซะ ว่าไงนะ แมนดี้กำลังตกอยู่ในอันตราย แมนดี้ อันที่จริง ช่างเถอะนะ เธอไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ที่แท้ เย่จือเฉินก็เป็นคนช่วยเราไว้ เรานึกว่า เย่จือเฉิน ขอบใจนายมากเลยนะ แมนดี้ วางใจเถอะ ต่อไป ถ้าใครกล้ามารังแกเธอ ฉันเย่จือเฉิน จะไม่ปล่อยพวกมันไปง่ายๆแน่ จริงสิ จือเฉิน ช่วยพาฉันไปที่ที่หนึ่งได้หรือเปล่า แน่นอน เธออยากจะไปไหนหรอ ฉันอยากจะไปนั่งที่ผับสักหน่อยนะ อึก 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 แมนดี้ ฉันรู้ว่าเธอกำลังอารมณ์ไม่ดี แต่ว่าเธอเพิ่งจะได้รับบาดเจ็บ ยังไงก็ดื่มน้อยๆหน่อยนะ เดี๋ยวฉันดื่มแทนเอง เอาล่ะ เอาล่ะ นายก็ดื่มให้มันน้อยๆหน่อย ปกติเขาดูผอมแห้งมาก พอดื่มแล้วทำไมถึงได้ตัวหนักขนาดนี้กัน จือเฉิน นายหนักเกินไปแล้ว อย่ามาพาดแขนไว้ที่ไหล่ฉันสิ แม่แม่แมนดี้ ใครใช้ให้เราเป็นเพื่อนรักกันล่ะ แชะ รู้สึกได้ว่าพี่สาวต้องอยู่ข้างในผับนี้อย่างแน่นอน จะต้องคิดหาวิธีเข้าไปข้างในให้ได้ เอาล่ะ อย่าโกรธเลยนะ พวกเราเข้าไปนั่งข้างในกันเถอะ ฉันเลี้ยงเอง ตาม ยินดีต้อนรับครับ เชิญด้านในเลย ย่อง เอ๊ะ เฮ้ เจ้าหนู ที่นี่ไม่อนุญาตให้เด็กเข้ามานะ เฮ้ เจ้าหนู กลับมาเดี๋ยวนี้ ฉันจะบอกอะไรให้นะแมนดี้ เธอจะถูกรูปลักษณ์ภายนอกของแจ็คสันหลอกเอาไม่ได้นะ ฉันเตือนเธอจากใจจริงเลย เขาจะต้องเป็นคนที่มีเบื้องหลังซับซ้อนอย่างแน่นอน ไม่อย่างนั้น เขาไม่สามารถหาเงินได้อย่างมากมาย ไม่เหมือนกับฉัน มีพ่อที่มีเงิน <laughs> แฮ่ห้ามนินทาพ่อของผมนะ เฮนรี่ ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ พี่สาว เป็นอะไรไปเฮนรี่ ร้องไห้ทำไมจ๊ะ พี่สาว พ่อ พ่อของผมหายตัวไป